ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวลามูน เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ ี และคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวลามูน โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวลามูน เพียวลามูนมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
และล่าสุดกับรางวัล Winner of THAIFEX Anuga Taste Innovation Show สองพันยี่สิบสอง พร้อมให้ลิ้มลองแล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ เฟอร์เมนเต้คอมบูชา รสชาติดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง Youtube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ในเช้า จริงๆต้องในกลางวันช่วงกลางวันของวันศุกร์นะคะวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันกับอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลเช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณสิริบูลครับ วันนี้ ที่ปากช่อง ยี่สิบ องศาเซลเซียสในเวลานี้นะครับ ซึ่งก็เวลาเช้าทางคืนก็จะเย็นกว่านี้หน่อย ก็ถือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ว่าที่อังกฤษที่ออสเตรเลีย หรืออาจจะรวมทั้งพวกเครือจักรภพทั้งหลาย รู้สึกจะร้อนกันไปหมด คือหมายความว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ เอ่อเจ้าชายแฮร์รี่ กับเอ่อ เมแกน
ค่ะ
จะเรียกเธอเป็นเจ้าหญิงก็ไม่ค่อยถูกนะ
อีก
<laughs> ก็จะเรียกก็จะเป็นก็เป็น Duke and Duchess of Sussex นะฮะ
เอ๊ะถือว่าลาออกจากจากราชวงศ์ไหมคะอาจารย์
คือ คือเขาไม่ได้ลาออกอะแต่เขาขอออกจากความรับผิดชอบในการทำงาน คือคือนี่เราพูดถึงราชวงศ์อังกฤษนะครับ
ค่ะ
สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองซึ่งสวรรคตไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ ลูกชาย ก็คือเจ้าฟ้าชายชาลก็ขึ้นมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมส่วนลูกชายของเจ้าฟ้าชายชาลหรือพระเจ้าแผ่นดินเจ้าชายพระเจ้าชาลที่สามปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ก็มีลูกสองคนใช่ไหมวิลเลียมกับแฮร์รี่ มันลูกคนโตก็คือมกุฎราชกุมารนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า Prince of Wales เจ้าชายวิลเลียมนะก็ไปแต่งงานกับเคทมิดเดิลตันสามัญชน
ค่ะ
นั้นสองคนนี้ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นมกุฎราชกุมารแล้วก็ฝ่ายหญิงก็คือว่าทั้งสองคนนี้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินราชินีเมื่อเจ้าฟ้าชายชาเมื่อพระเจ้าชาลที่สามเนี่ยสิ้นพระชนม์เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับท่านก็อายุเอ่อเจ็ดสิบกว่านะไล่ๆกับผมเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ส่วนน้องชายคือแฮร์รี่เนี่ย เอ่อก็คือสองคนนี้ก็โตตามกันขึ้นมานะกับแม่คือเจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งบังเอิญ เอ่อเกิดอุบัติเหตุในอุโมงค์ถ้ำอุโมงค์ที่ฝรั่งเศส
ค่ะ
ชนตายนะฮะคนขับเมานะฮะมาชนรถไดอาน่านะย่อๆชีวิตเขาเป็นอย่างนี้ประเด็นมันก็คือว่าการเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยสืบ ราชสันตติวงศ์ก็จะไปตามนี้นะฮะมันแฮร์รี่ก็เป็นน้อง ที่ไม่มีทางจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมเอิญเขาก็ไปชอบและแต่งงานกับเมแกนมาร์เคิลซึ่งเป็นดารานักแสดงระดับเรียกว่าเกรด
ค่ะ
บี นะแสดงหนังทีวีเอ่อแล้วก็ไปคว้าหาแฟนอยู่นะได้สามีคนโน้นบ้างคนนี้บ้างตั้งแต่เรียนมหาลัยตามประวัติที่ผมอ่าน จากหนังสือโดยเฉพาะหนังสือเรื่อง Revenge ของทอมบาวเวอร์ผมจะเอาหนังสือเล่มนี้เป็นเป็นฐานในการพิจารณานะเพราะว่าเขาค้นคว้าแล้วก็สัมภาษณ์คนมาเกือบร้อยคนนะแล้วหนังสือนี้ก็น่าเชื่อถือมากเสร็จแล้วพอแต่งงานแฮร์รี่แต่งงานกับเมแกนเนี่ย ก็ได้สักประมาณสองปีก็รู้สึกว่ามีปัญหาก็เลยขอออกขอไม่ขอทำหน้าที่ในอังกฤษแต่ว่าจะช่วยทำหน้าที่ ในวังให้แต่จะไปอยู่ต่างประเทศ <laughs> แบบครึ่งต่อครึ่งทางในวังก็บอกว่ามันไม่ได้ถ้าจะรับใช้และใช้เงินภาษีอากรของประชาชนเนี่ยรับใช้ราชวงศ์เนี่ยมันต้องเต็มตัวแล้วต้องอยู่ข้างในนะอยู่ในอังกฤษเพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็เลยออกมา ออกมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรแล้วนะออกมาก็ยังคงพ่อก็ยังคงให้เงินใช้อยู่นะครับเอ่อเอ่อตาม เรื่องของครอบครัวนะนะแต่ว่าออกมาก็เริ่ม มีเริ่มเริ่มกล่าวโทษราชวงศ์อังกฤษ โดยการให้สัมภาษณ์ทางรายการทีวีที่ โอปราห์เวนฟรีนะเป็นรายการทีวีที่คนดูเยอะมากนะ แล้วก็ในที่สุดก็ทำหนังสือจะพิมพ์ออกในเดือนหน้า หนังสือชื่อ Spare นะอะไร แปลว่าอะไรนะแต่ว่าก่อนที่หนังสือจะออกเนี่ยก็มีสารคดีหกชั่วโมง
ค่ะ
ออกอากาศที่ Netflix นะตามที่ผมเอา จะเอาภาพให้ดูบนจอนี่นะฮะ เนี่ยสารคดีนี้หกชั่วโมงออกมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งสามชั่วโมงแรกออกอากาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสามชั่วโมงที่สองออกอากาศเมื่อกี้นี้
ค่ะ
<laughs> ตามเวลาในประเทศไทย
ค่ะ
คนที่อังกฤษก็เฝ้าดูกันใหญ่ผมจะบอกมันร้อนกันไปหมดในกลุ่มที่ห่วงใยราชวงศ์อังกฤษคือสารคดีชุดเนี้ย
ค่ะ
ทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะเดาได้แล้วก็เดาถูกว่าแฮร์รี่กับเมแกนจะตำหนิ ถล่มราชวงศ์พ่อพี่พี่สะใภ้ ย่ายังไงบ้างนะย่าอาจจะไม่ได้แตะมากนักแล้วก็จะถล่มอังกฤษนะที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่อังกฤษไม่ได้แล้วต้องออกมาแล้วเขาทำความดีทุกอย่างแล้วก็ไม่มีใครช่วยอะไรเงี้ยมันจะออกมาแนวนี้นะครับแต่ว่าการทำหนังชุดนี้หกชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณ
อืม
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ นะ
อืมอืม
แล้วก็ทำ Spotify เป็นพอดแคสต์ได้อีกเอ่อเยอะเลยส่วนหนังสือนี่ก็ได้อาจจะไม่ถึงร้อยล้านนะก็ได้ได้หลายสิบล้านหนังสือที่จะพิมพ์ออกในเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเขาก็มีรายได้เยอะจากการให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวแล้วก็ตำหนิถล่มแต่คนก็ไม่คิดว่ามันจะแรงเหมือนกับสามชั่วโมงสุดท้ายที่ออกในตอนนี้นะครับถ้าใครเข้าไปดู Netflix สามชั่วโมงแรกเนี่ยคุณสิริบูลผมก็นั่งดูอยู่ ในฐานะที่คุณสิริบูลกับผมได้ทำทีวีทำข่าวทำสารคดีมาเราจะรู้ถ้าดูแล้วบอกไม่สนุกเลยเซ็ง
ค่ะ
ไม่ค่อยแรงนะฮะแล้วโทษในสิ่งที่ผิดผิดถูกถูกนะแต่ก็โทษนะฮะก็คือสามชั่วโมงแรกที่ดูสัปดาห์ที่แล้วผมดูครบหมดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเป็นเรื่องโทษสื่อมวลชนอังกฤษสื่อประเภทหวือหวาชาวบ้านที่เขาเรียกหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์
ค่ะ
ที่ลงข่าวพาดหัวผิดผิดทำให้เขาเสียหายน้อยใจนะเสร็จแล้วก็ลงแล้วก็โทษราชวงศ์ในเรื่องกีดกันผิวนะฮะ ราชวงศ์กีดกันผิวหมายความว่าพอมั่นแต่งงานแล้วก็เริ่มไม่ค่อยดูแลภรรยาเมแกนนะทำให้เขาลำบากใจจะพึ่งใครที่ไหนก็ไม่ได้ก่อนที่จะ ทำพิธีอภิเษกสมรสแต่งงานก็ไม่มีใครมาแนะนำว่าจะทำตัวยังไงจะเข้าเฝ้าพระราชินีก็ไม่มีใครสอนวิธีถอนสายบัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งมันก็ตลกอ่ะสามชั่วโมงแรกเนี่ยคนอังกฤษเขาก็เอามานั่ง วิจารณ์กันแล้วก็เวทนากันว่ายายเมแกนก็นั่งคู่อยู่กับแฮร์รี่นะให้สัมภาษณ์นะครับเมแกนก็บอกว่าเนี่ยจะเข้าเฝ้าพระราชินีก็ไม่รู้จะต้องเขาเรียก curtsy นะฮะบ้านเราจะเรียกว่าถอนสายบัวใช่ไหมทำยังไง
ค่ะ
แล้วก็เลยทำท่าล้อเลียนไอ้แฮร์รี่ก็นั่งอยู่ข้างๆนะฮะไอ้เมแกนนี่ก็ทำท่าล้อเลียนแล้วก็ไม่ได้ curtsy นะคือเหมือนกับโค้งคำนับ bow เหมือนเราอย่างกับดูหนังไอ้โรบินฮูดถวายบังคมพระเจ้าอยู่หัวอะไรแบบนั้นนะคือโค้งคำนับ
ค่ะ
curtsy นี่มันจะสวยงามใช่ไหม แล้วคนก็บอกว่าแล้วทำไมมาล้อพระราชินีอย่างนี้แล้วทำเป็นล้อแล้วก็หันไปมองแฮร์รี่แล้วบอกถูกไหมคะที่ท่านทำอย่างนี้ คนอังกฤษเขาก็โกรธกันในสื่อกระแสหลักและกระแสรองทั้งหลายนั่นก็บอกว่าเอามาล้อเลียนพระราชินีได้ยังไงนะแล้วอยู่ก็เรียน International Relation มาจาก Northwestern University
ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอว่าจะต้องทำตัวยังไงช้อนส้อมวางตรงไหนก็ไม่เตรียมเลยเหรอจะเป็นสะใภ้เพราะฉะนั้นคนก็โวยวายเรื่องจุกจิกอย่างเงี้ยแล้วก็จะโทษเรื่องปาปารัสซี่นะว่าไปไหนกล้องก็วิ่งไล่ตาม <laughs> วิ่งไล่ตามไอ้แฮร์รี่ให้สัมภาษณ์บอกก็เหมือนกับแม่เลยล่ะแม่เขาก็คือเจ้าหญิงไดอาน่าที่ตายเนี่ยก็เพราะไอ้พวกแท็บลอยด์แล้วก็ปาปารัสซี่นี่แหละแต่ที่จริงเนี่ยนะ ที่อุบัติเหตุในอุโมงค์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยที่เจ้าหญิงไดอาน่าตายเนี่ยเนื่องจากว่ามีคนเมาขับรถมาชนรถท่านส่วนรถท่านเนี่ยวิ่งหนีกล้องปาปารัสซี่ที่วิ่งไล่ตามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะโทษอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ไม่ถูกต้องเสร็จแล้วสามชั่วโมงแรกเนี่ยแฮร์รี่ก็จะชม ภรรยาคือเมแกนว่าเป็นผู้หญิงที่ดีมีน้ำใจอบอุ่นเหมือนอย่างกับแม่เลยนะ คนอังกฤษก็จะบอก เฮ้ยอันนี้มองเมียเป็นแม่คือหมายความว่า คือเมื่อเมื่อรักแม่ใช่ไหมก็จะพูดถึงแม่แม่เนี่ยก็จะปกป้องแม่จะหลบหลีกกล้องอะไรต่างๆแล้วแม่ก็ เสียชีวิตแล้วพอมาเจอเมแกนเนี่ยมันเหมือนแม่อะไรแล้วก็คล้ายๆ my mother ใช่ไหมเอ่อคนอังกฤษเขาบอกว่าไม่เหมือนเลยเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยพระองค์เนี่ยดูแลภาพพจน์ราชวงศ์แม้ว่าความรักระหว่างท่านกับชาวเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืนใช่ไหม ท่านเองก็มีแฟนบอดี้การ์ดอะไรก็มี <laughs> แล้วก็หย่ากันแล้วก็ยังไปได้แฟนเจ้าของแฮร์รอดชาวอียิปต์เศรษฐีเพราะฉะนั้นอันนั้นคนอังกฤษเขาจะไม่ยุ่งนะเรื่องแบบนี้ปล่อยไปไดอาน่าเป็นคนดี
ค่ะ
ทำกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วก็ไม่ จุนจ้านแบบยายเมแกนนะนี่ผมมาที่พูดที่สุภาพที่สุดแล้วนะครับไม่เหมือนจะมามองอย่างนี้ได้ไงแต่แฮร์รี่เขามองภรรยาเหมือนแม่เขาก็รักกันอันนี้คนอังกฤษเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็ก็รักกัน
ค่ะ
<laughs> ไม่มีใครว่าอะไรตอนนี้มาถึงสามชั่วโมง เอ่อเมื่อกี้พูดถึงปาปารัสซี่แถมอีกนิดหนึ่งคือว่าคนที่ทำสารคดีเขาจับภาพได้ว่าภาพกล้องเยอะๆเป็นหลายๆสิบกล้องที่ตามเนี่ยไม่ใช่ ตามเมแกนเป็นกล้องในงานเปิดไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์
ที่
<laughs> รอบปฐมทัศน์ ไอ้พวกทำสารคดี Netflix มันก็ที่จริงไม่ใช่ Netflix โดยเฉพาะหรอกนะเมแกนเขามีบริษัทเอ่อ Archewell Production เขาเป็นคนทำ ก็คือสร้างภาพขึ้นมาผิดๆถูกๆนะฮะโอเคตอนนี้สามชั่วโมงที่ผมยังไม่ได้ดูแต่ดูการวิจารณ์เมื่อเช้านี้แล้วเดี๋ยวจะดูต่อเนี่ยให้จบเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าอันนี้แหล่ง เขาบอกว่าเอ่อ พ่อแม่พี่อิจฉา เพราะว่าเขาแต่งงานปุ๊บเขาคู่เขาเนี่ยทำงานแล้วดังกว่าเป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์มากกว่าไปไหนผู้คนก็คือฮาก็อิจฉาสิใช่ไหมวิลเลียมอิจฉา เสร็จแล้วตอนที่เขาจะแยกตัวออกไปเนี่ย ก็มีการประชุมสุดยอดก็คือมีมีวิลเลียมเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยแล้วก็พ่อเจ้าฟ้าชายชาแล้วก็ย่านะควีนอลิซาเบธซึ่งยังไม่สิ้นพระชนม์ตรงนั้นยังไม่สวรรคตใช่ไหม
ค่ะ
ก็เรียกมาคุยกันเป็นสุดยอด แล้วแล้วแฮร์รี่ให้สัมภาษณ์ต่อหน้ากล้องเลยบอกว่าเออ พี่ชาย my my brother ก็ scream at me นะ scream at me ก็ตะโกนใส่ฉันนะส่วนพ่อก็ไม่พูดความจริง he simply does not speak the truth นะเอ่อไม่ได้แปลไม่ได้ใช้คำว่าพ่อโกหก นะไม่ได้ใช้คำว่าพี่ด่าใช่ไหม แต่ว่าพี่ตะโกนใส่พ่อไม่พูดความจริงส่วนย่าก็นั่งอยู่ข้างๆนิ่งเฉยเนี่ยให้สัมภาษณ์ นะแบบนี้ซึ่งเราเป็นคนดูเราก็จะ หนึ่งสำหรับผมนะก็พี่น้องเขาทะเลาะกันแล้วมาบอกเราทำไมอ่ะมันปวดหัวเปล่าเรากำลังจะออกรายการกับคุณสิริบูลเนี่ยนะ <laughs> นะอันที่สองคือ แล้วย่าเขานิ่งก็ถูกแล้วเพราะพระราชินีเนี่ยพระองค์ ตามธรรมเนียมของราชวงศ์อังกฤษนะครับเอ่อก็คือเอ่อ keep calm and carry on นะฮะสงบเข้าไว้แล้วก็ทำงานต่อไป แล้วถ้ามีใครกล่าวหาด่าทอต่อว่าตำหนิสื่อใครอย่างแฮร์รี่บ่นวันนี้ควรจะตอบโต้ไหมไม่ครับก็คือว่า
ค่ะ
never complain never ex- explain นะนี่เป็นเป็นคำขวัญของราชวงศ์อังกฤษเลยนะครับไม่บ่น ไม่อธิบาย <laughs> never complain แล้วเรื่องมันก็จะสงบไปเองแล้วก็ทำงานต่อไปเพราะฉะนั้น การเอาเรื่องส่วนตัวในครอบครัวซึ่งเป็นธรรมดาของมนุษย์เนี่ยเอามาให้ชาวบ้านฟังเนี่ยแล้วออกทีวีมันได้ตังค์ใช่ไหม
อืม
สำนวนฝรั่งเขาเรียกว่า washing dirty linen in public ก็คือเอาผ้าปูเตียงที่สกปรกมาซักไว้หน้าบ้าน
เอา ค่ะ
<laughs> คือเรื่องบนเรื่องในบ้านไม่ต้องเอามาคุยให้คนอื่นฟังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูสามชั่วโมงนะครับเวลาที่ผมคุยกับคุณสิริบูลก็จะจบลงแค่นี้เดี๋ยวผมจะดูทั้งสามชั่วโมงวันนี้ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรครับดูฝรั่งนินทาราชวงศ์กัน
ค่ะอาจารย์ให้เอ่อวันศุกร์หน้าให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังต่อละกันขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สมเกียรติ อ่อนวิมลกรุณาสรุปย่อสามชั่วโมงมาให้เหลือเพียงแค่สิบนาทีให้พวกเราฟังต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์และนี่คือรายการ News from Home กับท่านอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมลและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์วันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว